สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับผมวันนี้เป็นการรีวิว unit Inceptor ครับ โดดใส่ยิงรัว Inceptor นี่ผมมีความหลังกับมันเยอะมากครับ เพราะสมัยก่อนตอนที่Leviathan ออกมาใหม่ๆอะครับ ตอนนั้นเนี่ย เป็นช่วงที่ผมไปแข่ง Warhammer ทิ้งตั๋วไปแข่งต่อที่อเมริกา แล้วตอนนั้นบอกเลยว่า Inceptor เก่งมากๆ โกงมากๆ โหดมากๆครับผมทำให้ตอนนั้นเนี่ย กล่อง Dark Angel กล่องเก่าอะที่มันมี Inceptor 3 ตัวให้เนี่ย ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าครับผม ตอนนี้น่าจะหมดโลกไปแล้ว แล้วก็ปัจจุบัน Inceptor ก็ค่อนข้างจะหายไปจากการแข่งครับผม ไม่ใช่ว่ามันไม่เก่ง แต่ว่ามันมีเรื่องหลายอย่างที่ต้องพูดกันนะครับ เดี๋ยวมาดูในคลิปนี้ ตอนนี้ Inceptor จะหาได้หาจากไหนก็เป็นกล่องแยกครับ Inceptor 3 ตัวเท่านั้นครับผม กล่องรวมที่เป็นกล่องของพวก Angel ที่มี Inceptor น่าจะหมดโลกไปแล้วอย่างที่บอกไป อ่ะ เริ่มกันเลยครับ Inceptor เนี่ย เป็นอันที่มันผิดปกติมาก เพราะว่าปกติแล้ว ตัวละคร unit ที่ move เยอะ เช่น move 10 เนี่ย toughness มันต้องบาง เช่น toughness 4 toughness 5 อะไรเงี้ย แต่ Inceptor ครับ toughness 6 แบบ ฮะ really? มันคือเกราะ Gravis เว้ย save 3บวก wound 3 move 10 บินได้ เอาจริงดิ ดีขนาดนั้นเลยเหรอ ดีครับผม ตอนก่อนเนี่ยคือแบบเก่งทะลุโลกครับ แต่ด้วยแต้มมันต่ำมากอะ ไม่แน่ใจว่า 101 หรือว่า 90 อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แต่ว่ามันโคตรเก่งตอนนั้นคือด้วยแต้มกับ stat แบบเนี้ยครับ โดดลงมายิงไงก็คุ้มครับผม ทำให้คนสรรหามาใส่ทัพ Space Marine กันแบบแทบทุกคน ผมก็ยังมีอยู่เลยในตอนเนี้ย แต่ก็ไม่ได้ทำสีเพิ่มนะ เพราะว่ามันตอนนี้มันไม่ค่อยมีคนใช้แล้ว อะ ต่อ ทำไมมันเก่ง คำตอบคืออยู่ที่ Ranged Weapon ครับผม ปืน Assault Bolter มันดีมาก ๆ เพราะยิง 18 นิ้ว 3 นัด To hit 3บวก Strength 5 มันยิง Space Marine เข้าที่ 3 บวกครับผม คือเจอ Space Marine ด้วยกันเนี่ย ปืนอันเนี้ยมันยิงเข้าที่ 3 บวก AP -1 Damage 2 คือ 1 นัดเก็บ Space Marine ได้ 1 unit เลยครับ เอ๊ย 1 โมเดลเลยครับ ตายแน่ ๆ และที่สำคัญปืนเนี้ย Assault คุณจะ Move Advance แล้วยิงก็ยังได้ เป็น Pistol ยิงตอนติด Combat ก็ได้ Sustain Hit 2 ถ้าทอยออก 6 ตอน To Hit แตกไปอีก 2 นัด มี Twin Link แปลว่า To Wound ไม่เข้า Reroll ใหม่ได้ Assault Bolter คือโคตรดี โคตรดีงามมาก ๆ เมื่อก่อนนี่คือเล่นกัน 6 ตัวก็ Assault Bolter หมดเลย มันใช้งานได้ดีจริง ๆ ครับผม แล้วก็มันตอบโจทย์อย่างหนึ่งคือตรงที่ว่า Oath of Moment ปัจจุบันเนี่ย มัน reroll แค่ Hit Roll Assault Bolter กับตัวของ Plasma Exterminator เนี่ย มันมี Twin Link ทั้งคู่ แปลว่าตัวของ Inceptor เนี่ย ยิงไปยังไงก็ reroll wound roll ได้ โคตรดี ปัจจุบันก็ยังดีอยู่ แล้วทำไมมันหายไป เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อนะครับ อะ แล้วตัว Plasma Exterminator ทำไมไม่ใช้กันอะ ทำไมถึงแบบไปใช้ไอ้ Assault Bolter อะ ก็มันเป็นปืนเอาไว้ยิงพวกเกราะหนาครับผม ก็แบบพวก Toughness 6 ถึงจะคุ้มครับ ซึ่งมันต้องเจอพวกแบบ Terminator อย่างเงี้ย พูดถึกๆหน่อย แต่ถึกมากก็ไม่ได้นะ เช่นเจอพวก Toughness 9 ก็ไม่ได้แล้ว มันเหมือนกับบังคับว่าต้องยิงคุ้ม ก็จะเป็นพวกแบบ Terminator Custodes เงี้ยได้อยู่ แต่ถามว่าเมื่อปืนมันจำกัดเป้าอะ มันก็จะเหนื่อยหน่อย อ้าว ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ใช้ยิงทั่วไปก็ได้นี่ ถ้ายิงทหารทั่วไปนะครับ Assault Bolter ดีกว่า เพราะทหารทั่วไปส่วนใหญ่ Toughness ไม่เกิน 4 อยู่แล้ว เต็มที่ก็ 5 ถ้าคุณจะติด Plasma มาเพื่อยิง Terminator เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยาก เพราะว่าเราหา Terminator เจอค่อนข้างน้อยในปัจจุบัน แล้วก็ตัวของ Terminator เนี่ยมันมี Invul Save แล้วปืนมันก็ AP -2 ก็ติดเกราะอยู่ดีแหละ ดังนั้น Assault Bolter ดีกว่า ถ้าไม่ติดแม่เหล็กแบบกะว่าประกอบเสร็จปุ๊บเล่นเลยเนี่ย Assault Bolter ครับผม ตอบโจทย์ของตัว Inceptor มากๆ ถัดไปครับ Melee Weapon เป็น Close Combat Weapon ซึ่งบอกเลยว่า เราไม่ตีประชิดนะ ที่นี่ไม่ทำกันแบบนี้ รักษาระยะดีๆครับผม เรา Deep Strike ได้ เราบินได้ อย่าไปหาเรื่องเอาหน้าไปแนบเขาครับ ไม่คุ้มครับผม ตัวนี้ไม่ใช่ตัวตีประชิดนะฮะ Ability ครับ Deep Strike คือปกติมันจะ Deep ลงมาที่ 9 นิ้วถูกไหม แล้วปืนเนี่ย มัน 18 นิ้ว คือ Deep มายังไงคุณก็ได้ยิง Deep ไปไกลก็ยังยิงได้ ห่าง 18 นิ้วแบบ save ชีวิตมากๆ อีกอันคือบอกว่ามีท่าหนึ่งชื่อว่า Meteoric Descent ครับผม ใน Movement Phase ถ้าเกิด Deep Strike ลงมา จะสามารถใช้ท่านี้ได้ ถ้าใช้ท่านี้ unit นี้ครับจะมาในสนามห่างจากศัตรูได้ 6 นิ้วขึ้นไป คือ Deep Strike มัน 9 นิ้วขึ้นไปถูกไหม ใช้ท่านี้มัน Deep Strike ที่ 6 นิ้ว แปลว่าเข้าไปใกล้ได้อีก แล้วมีประโยชน์ไหมเหรอ มันลงมาแล้วมันชาร์จไม่ได้อะ แล้วจะโดดไปทำไมใกล้ๆเขาวะ คือไม่ค่อยได้ใช้อันนี้บอกเลยว่าส่วนใหญ่แล้วมันต้องเป็นแบบจุดสำคัญจริงๆ จุดยุทธศาสตร์อะไรเงี้ย หรือแบบเขายืนขวางไว้ไม่ให้เรา Deep ปุ๊บ เราเอานี่ Deep มาใกล้ๆเพื่อจะได้ยิงเขา เพราะว่า Deep 6 นิ้วศัตรูอยู่ห่างไป 6 ใช่ไหม อีกตัวอยู่ห่างไปสัก 5 นิ้วเงี้ย เรายิงถึง อย่างเงี้ยได้อยู่ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เรา Deep Strike ไปจุดที่ปลอดภัยแล้วยิงเอาดีกว่า อาจจะห่างจากแนวหลังเขาหน่อยก็ได้ เพราะส่วนใหญ่เขาจะกัน Deep Strike ที่ 9 นิ้ว แล้วก็ Deep ลงมาก็ยิงเขาอะ ง่ายกว่าเยอะ Wargear Option ครับผมจะมีส่วนของ Assault Bolter ที่บอกไปคือติดมาให้เลย ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็น Plasma Exterminator แต่ก็อย่างที่บอกคือถ้าเกิดยิงอะไรทั่วไปทุกอย่างในโลกใบนี้เนี่ย Assault Bolter เถอะง่ายกว่าเยอะ Unit Composition ครับผม เนี่ยครับประเด็นเลย คือเมื่อก่อนเนี่ยมันประมาณ 100 แต้ม ผมจำแต้มไม่ได้ 90 ด้วยซ้ำมั้งถ้าจำไม่ผิด มันเลยเก่งมากๆด้วยความสามารถที่แบบ Toughness 6 หนาขนาดนี้ Move 10 บินได้ยิง 18 นิ้ว มี Sustain Hit ครบเครื่องเกิน แต่พอมา 120 แต้มครับ มันเจอคู่แข่งเยอะ เช่น 120 แต้มเหรอ เรามีอะไรอะ Intercessor 80 แต้ม ยิงดีกว่าด้วยอะใช้คำนี้เลย แต่บางกว่า หรือ Hellblaster ครับผม มีพลาสมา แล้วยิงได้หนักกว่าด้วย ตายปุ๊บยิงกลับได้อีก เนี่ยเห็นไหมพอ 120 แต้มเนี่ยมันมี choice เยอะแยะให้เลือกสรรว่าจะเอาไหนมาใช้แทน แล้วตัวของมันเองเนี่ย ก็จำนวนตัวไม่ได้เยอะ นี่ต้องยอมรับเลยมันมาแค่ 3 ตัว คือถ้าเลือกระหว่างเอามายิงพลาสมาจริงๆจังนะ Inceptor 3 ตัว มันสู้ Hellblaster 5 ตัวไม่ได้อยู่แล้ว ข้อที่ 1 หรือเอามายิงไอ้ปืนไอ้ Assault Bolter เนี่ย มันยิงก็ 3 ตัว แม้ว่าจะกี่นัดนะ เดี๋ยวดูกลับไปดูนิดนึง Assault Bolter เนี่ย มันยิง อยู่ที่ 3 ตัว ตัวละ 3 นัด ก็เป็น 9 นัดติด sustain hit ก็ว่ากันไปเนี่ยอาจจะไม่ติดก็ได้สมมติว่าไม่ติดแล้วกัน 9 นัด 9 2 18 damage สูงสุดทำได้คือ 18 damage แต่ตัว Assault Intercessor นะครับ มัน 5 ตัว แล้วมันยิง ถ้ากดใช้ท่าของมันยิงเป้าเดียวกันอะตัวละ 4 นัด 5 4 20 20 damage กับ 18 damage แบบไม่คิดอย่างอื่นนะ เอากลมๆอะ Assault Intercessor อะเอ้ยไม่ Intercessor พูดผิดขอโทษขอโทษแก้นะ Intercessor ที่ใช้ปืน Bolt Rifle น่ะ มันทำ damage ได้ใกล้เคียงกันในราคาที่ถูกกว่า เพราะว่า Intercessor 5 ตัวอยู่ที่ 80 แต้ม อันนี้เนี่ย 3 ตัวอยู่ที่ 120 แต้มอย่างที่บอกไปตรงนี้ เมื่อเทียบกับความแพงของราคาเนี่ยครับ มันเลยทำให้ตัวของฝั่งไอ้เจ้า Inceptor เนี่ย ความนิยมลดลงไปเยอะมาก เรียกว่าปัจจุบันนี้ไม่เห็นใครใส่แล้ว แต่ถามว่ามีวิธีเล่นไหม มี เน้นการลงมาเพื่อล้วงจุดยุทธศาสตร์เขาครับ ล้วงจุดที่มันแบบยิงต้องการเคลียร์ตรงนี้ไปเพื่อให้เพื่อนระบุเข้าไปง่ายเนี่ยช่วยได้เยอะ อาจจะเล่นที่ 3 ตัวก็ได้อะแบบกองเล็กๆไปยิงตอดพวกแบบยึดจุดด้วย 5 ตัวเงี้ยเนี่ยเอาอยู่ เพราะว่ามันยิง 3 ตัวใช่ไหม3 ตัวก็ 9 นัด 9 นัดก็ถ้าเป็นตัวเลือดไม่เยอะก็เคลียร์ได้หมดถ้าอยู่ 5 ตัวอะไรเงี้ยแล้ว deep ได้ก็ค่อนข้างจะปลอดภัยอยู่ แต่นั่นแหละครับก็คือมี choice ให้เลือกกันค่อนข้างเยอะลองเลือกดูแล้วกัน ปัจจุบันด้วยความที่120 แต้มไม่เก่งเท่าเดิมแล้วใช้คำนี้เลย แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้อยู่ที่ว่าคุณจะเอาไปใช้ทำอะไรนะฮะโอเคครับ ถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ Subscribe ไว้ อยากคุยกันเชิญในช่องคอมเมนต์แล้วเกิดใครอยากจะซื้อ เรามีลิงก์ให้กดซื้อได้แล้วนะครับ กดซื้อในลิงก์ใช้โค้ดได้ด้วยนะ ลดไปด้วยสำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า เป็นตัวอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วเจอกันใหม่ครับ brother